สวัสดีครับมา ต่อกัน ไม่ต่อหรอกจริงๆก็ฟาร์มนอกรอบไป เข้ามาให้ดูเฉย ดูสิเงิน 30,000 สภาพคล่องมาก ผ่านหมดแล้ว โหดูภาษี เต็มแม็กความสุข 135% ก็นี่ 200% ก็ได้นี่ โห ดูสิ 200% สุดๆ 100% 100% แต่ก็ขาดหลายอย่างอยู่ ธรรมชาติไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ขาดเบียร์ เบียร์ไม่พอ แต่ก็มีโรงเบียร์อยู่ ดูซิผลิตไปเท่าไหร่เบียร์เนี่ย 16 16ก็ไม่พอเลย ไปจบกัน ไปด่านใหม่อีกที ตอนแรกว่าฟาร์มมงกุฎฟาร์มไม่ไหว จบเกมเลย เมนูเลยจ้า save ไว้ก่อน มาด่าน ไหนอีก Winter น่าจะโหด Normal เหรอ ลองไหมมาลองสิ Normal อะ โอ้โหเมืองเล็กมาก โคตรเล็ก โอ้50เอง เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เบเกอรี่ อ่ะหมดยัง จะได้ทีเดียว จริงบ้านก็ไม่พอแหละ สร้างบ้านก่อน ต้องใช้ใส่อย่างประหยัดบ้านเนี่ย ไม่เกี่ยว อย่ามาโละนะจ๊ะ อีกหลังนึง ใช้คนเยอะอยู่แล้ว โอ้ยพื้นที่มันน้อยอ่ะแต่ โอ้โหน้อยมากเลย บริหารยังไงดีวะเนี่ย เบเกอรี่นี่สร้างโรงปลูกข้าวก่อน เอารอยาวๆคูณ5เข้าไป เออลดเสียงหน่อยเสียงมันดังสัก2แล้วกัน เสียงมันดังไปหน่อย ทำทีละ quest นะครับใจเย็นๆ15ไป quest อะไรอีก โอ้โหสร้างตลาดอีก เอาไว้ก่อน ทีละอย่างทีละอย่าง โอ้ยน่าล่าสัตว์เยอะ อาหารน่าจะพออ่ะ เก็บตังค์ก่อน โอ้นานมากเลย เฮ้ย ขอเยอะเลย ใช้เยอะ อันนี้ปลูกข้าว อ๋อตังค์ไม่มี โอเคไม่เป็นไร หมายคน เร่งเลย สิฤดูด้วย ทำ quest ทีละอย่างก่อน ทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ดี มีอะไรอีก โรงโม่เหรอ โอเค โรงโม่ก็ใกล้ๆกันแหละไม่ใกล้ๆกันหรอก เป็นพื้นที่ เฮ้ยคนไม่พอหรือไงเอา เก็บตังค์ก่อนตังค์ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เอาหมดแล้วเอามาหลายอย่าง โอ้โหเพียบเลย อัพมาเยอะ ตังก็หายาก ยากใช้ได้เลยแรกๆเนี่ย ถ้าไม่ใช้มงกุฎตังหายาก ถ้าไปฟาร์มนอกรอบ แต่เรารีบไง ก็ใช้มงกุฎไปเลย ฟาร์มนอกรอบไม่ได้ใช้ เอ๊ะ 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 เดี๋ยว มีโรงแร่ไหม จะไม่เห็นสักโรงเลย ปกติต้องมีนะโรงแร่เนี่ย ลองปราสาทหน้าปราสาทหน้าปราสาทดีกว่า เอาเคร ทำถนนด้วย ถนนนี่ต่อเส้นลงไม้เลยกัน เอาเงินไม่พออีก 30 บาทยังไม่มีเลย โอ้โหสุดยอด พระราชามากู้หน่อย เอ้ย พระราชาปล่อยเงินหน่อย โหขาดทุกอย่างเลย โหขาดสิ่งที่จำเป็นด้วย เออ นี่ก็ได้นี่ ขาดลงไม้ขาดเงิน แน่มาแล้ว นี่แหละที่เราคอย ไป กูเรียบร้อย สร้างไวขึ้นสร้างอะไรขึ้นอยู่ เดินก็เดินไว รอเท่านั้น ขาดไม้แผ่น ตัวสำคัญเลยไม้แผ่นเนี่ย เฮ้ย อย่าพึ่งดิ โห ใบไม้ร่วงแล้ว ไปดูใบไม้ร่วงแล้วตอนนี้ จะรีบไปไหน ยังไม่ทำอะไรเลย ฟาร์ม full stock ไม่มีคนเก็บเหรอหรือไง worker ไปไหนหมด รอ ยาวๆ อัปเกรดใช้ไม้ 18 แผ่น ภาษี โอ้ขาดอาหาร ขาดเยอะอยู่ ทำที่ตกปลาก่อน ตรงนี้ ได้ปะ ไม่ได้ ได้ไหม ติดต้นไม้ ตัดไม้เลย ติดใช่ไหม ทับถนนก่อนแล้วกันว่างๆ ถนน ลงแร่ ต่อกับ นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เช ทำอาหารเพิ่มก่อน เก็บตังค์ด้วย ไม้ผลิตไม่ทันใจเย็นนะครับ ดูอาหารขาด อยากอัพอยู่มันเงินไม่พออ่ะ ขาดเคลขาดอะไรเยอะเลย อย่าหาเหล็กหาเคลมา โอ้โหแต่ก่อนเนี่ยเข้า2ที ตกปลาเสร็จเข้าทีเดียว โอเค จากเวลอัพอยู่ โอ้นานนะเนี่ย นานใช้ได้เลย ลงสีข้าวผลิตได้เท่าไหร่15เดี๋ยว ขาดอะไรอีก ไม้มีไหมดูสิไม้ไม่มี รออีก รอเคลอย่างเดียว โอ้ย เสร็จสักที แล้วก็เบเกอรี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งสร้างเบเกอรี่อย่าเพิ่งสร้าง ขอโม่แป้งก่อน ชิบหายแล้ว ข้าวไม่พอ โอ้ย โอเค โรงข้าวต้องเพิ่ม รอ quest โม่เสร็จค่อยสร้างเบเกอรี่ เราจะลดอาหารได้นะ ภาษีขอไม่ลดแล้วกัน งั้นไม่พอใจไปก่อน เร่งไปเลย จะได้แค่เบเกอรี่ปะเนี่ย จะได้ โอ้โห ไม่สวยงามเลย มันโล่ง มันโล่ง โอเค มันจะหมดแล้ว ปั่นเสร็จยังไปกงเบเกอรี่เนี่ย โอ้โห เพิ่งได้3เอง สีนานอยู่ เต็มเหรอ โอ้ย เอาแล้วไง หางานอีกแล้ว นี่ โอ้โห นี่ยังสร้างไม่ได้ด้วย marketing ไม่พอ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เบเกอรี่ เบเกอรี่ เบเกอรี่ ติดอะไรวะเนี่ย ต้นไม้เหรอ ต้นไม้จะปลูกใหม่ก็ได้ ออกไป นี่ต้องสดใหม่ทุกเช้า ต่อไปสร้าง marketing เลย ไม่รอแล้ว ตลาดหน้าเมืองแร่ นี่ ตลาดแร่เหล็ก ภาษีเท่าไหร่ 15 บาท โอเค อย่างน้อยมันก็ภาษีแหละ มันง่วงนอนอย่างนี้ ไม่ต้องรีบ อ้าว มีโรงแร่ข้างล่างอยู่ โอ้ชิบหายแล้ว เพิ่งสร้างเบเกอรี่ก็เล่นแล้วเหรอ โดนประท้วงยับแน่ โอ้ขาดทุกอย่างเลย ขาดเงินด้วย ได้กู้แน่เลย รอพระราชาเอาเงินมาหน่อย แลกกับมงกุฎ แต่เสียดายมงกุฎที่ฟาร์มมา โหขาดเงินยับยับเลย ต้องขายแล้วแหละ ของมันเต็มอ่ะ เอาแร่เหล็กมาจากไหนวะเนี่ย หยุดสิหยุดทำงาน อือฮึ มา ยอมกู้ เงินไม่พออ่ะ มาแล้ว แร่เหล็กเยอะไป ขายไปเลย กีกะ แล้วก็ ต้องอัพเหรอไม้สำคัญ ลงไม้ เอ้ยไม่ใช่ อัพได้เหรอ ครับแล้วกัน คนมาหนึ่ง อันนี้ ใช้สอง อันนี้แล้วกัน ขอสองหลัง แค่นี้พอ ใจเย็นนะครับ ขาดไม้ โอเค ต้องสร้าง ไม่ไหวต้องสร้างแล้ว ครับครับใจเย็นนะครับพี่สาวใจเย็น ต้องสร้าง ทำอะไรครับโอ้ยลงสวด ได้ครับได้ใจเย็นนะครับใจเย็น สร้างเลยแล้วกันไม่รอ งั้นเป็น quest ก็ทำเลย ไหนอะ ลงทรงลงสวด โบสถ์เขาเรียกว่าโบสถ์ หลังพระราชวัง เปล่าวะ ขอดูทางดิทางได้ไหม นี่โบสถ์พลังพระราชวัง เงินหายวุบเลย เงินหายอย่างไว เอ๊ะไม้มันขาดได้ไง เป็นสิ่งที่ไม่น่าขาดนะอันเนี้ย ผลิตช้าหรือไง อ๋อผมมีคนมาเก็บอ่ะ ขาดไม้รัวๆ ซื้อไม้ดีไหมเนี่ย โห แพงใช้ได้เลย ขายแร่เหล็กไปเลย ไม่ได้ใช้ง่ายหรอก ไม้มา โอ้โห19 อันโอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวมีคนทำงาน เสร็จหลังนึงเอาไปทำงานแร่เหล็กหน่อย น่าเสร็จหลายที่นะ อัพได้ไหม ไม่ทัน มีโบสถ์ ตืดตืดเลย ดูภาษีก่อน ขอขึ้นหน่อย ไม่ไหวต้องขึ้นภาษี ไม่ขึ้นก็แย่แล้ว สร้างอะไร ก็พริบอย่างนั้น เดี๋ยว quest complete ดิ เสร็จหมดแล้ว quest อ่ะ ขาอะไรอีก โอ้ย เอาทุกอย่าง เอา มีอะไรอีก ถูก โอ้โห เล่นของยากซะด้วย อันเนี้ยมันต้องสร้างแต่โรงเผาถ่าน โรงนี้ ก็โรงนี้ โอ้ เจ็บปวดรวดร้าว รวดแพงไม่พอ ก็ไม่พอแหละ เจออย่างนี้ โคตรอยากอัพเลย ขาด18แผ่น ต้องอัพแล้ว ไม่ไหว เปลี่ยนหน้าหน่อย หน้านี้อาหารเยอะ ไป พอแค่นี้แหละ อาจจะแอบฟาร์มนิดหน่อย นอกรอบแล้วกัน บาย